สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เราก็มาทำบุญนะคะ ทำบุญให้กับคุณตาเข้มนะคะ คุณตาเข้มนี่ ก็มาทางนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำบุญนะคะ ที่นี่นะคะ เอาหมอนมานะคะ หมอน แล้วก็เงินนะคะ หมอนเพื่อที่จะไปใส่ในกองบุญเขานะคะ นู่นพ่อแม่พี่น้องเรานะคะ อยู่ทางโน้นเนาะ นี่นะคะ เขาเรียกว่ากองบุญนะคะ กองบุญเดี๋ยวสปานก็จะไปทำบุญนะคะ เอาหมอนไปรวม อากาศก็ ร้อน ร้อนจริงๆ หมอนตังนะคะ ไป มา ไม่ออฟไปไหน กลับแล้วเรากินข้าวยัง ไปกินข้าว ไปเดี๋ยวเจ้า หากินข้าวกินปลานะคะนี่เดี๋ยวเรียกน้องๆนะคะ แก๊งจำปามากินข้าวนะคะ น้ำส้ม เดี๋ยวเอามาเถอะ เราไปกินข้าวนาเดียหามาไม่แล้ว อยากกินข้าว เอาแก้วบ่ ไม่เห็นเลย
แล้วค่อยมือปะได้ เราไปนะค่อยมือ
เมื่อไปที่เดียว
ก็หน่อยมันไปแล้วเอาแล้วค่อยมือแล้วค่อยมีไปเรียกอยู่ที่คนหอน ก็เอาน้ำแข็งไปแต่การยางมา
นะคะเด็กๆกิน ทีนี้นะคะ ก็จะเป็นกองบุญนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ตุ้มโฮมอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ ตรงที่พระสวด ดีใต้ถุนบ้านกว้างขวางนะคะ สะดวกสบาย กราบพระก่อน ค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวกลับไปดูแลเจ้าตัวเล็กก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ